เล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยของซื้อของขาย
นะครับวันนี้เรามาอยู่กันใต้ท้อง Raptor นะครับ อันนี้จะเป็นด้านด้านหน้านะครับอ่าตัวนี้คือเป็นชิ้นส่วนสำคัญเลย จะเป็นกระปุกพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ที่มันต้องมีกันแคร้งตัวนี้เป็นชิ้นเล็กมาคอยปิดตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็อ่างน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เป็นพลาสติกที่สำคัญเลยครับ อ่างเกียร์ครับนี่ครับ เวลาเราเคาะ จะรู้สึกเหมือนมีน้ำมันเกียร์อยู่ข้างใน
คำถามครับ ใส่กับไม่ใส่อันไหนดีกว่ากัน
ถามความเห็นผมนะ ใส่ต้องดีกว่า
เพราะ
ป้องกัน
อ่า
ไม่รู้ว่าจริงๆเรารถรุ่นนี้ เราจะไปลุยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราอยากจะไปเที่ยวไหนหรือว่าเราวิ่งกลางถนน ไปเจอสิ่งของที่หล่นอยู่บนกลางถนนน่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นหมาไม่ใช่
เฟืองท้าย อ๋ออย่างเช่นเฟืองท้ายอ่ะ
<laughs> พวก ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยังไม่รู้เราในความเร็วที่เราขับไปเนี่ย เราจะไม่เห็นเลยว่ามันคืออะไรข้างหน้า โดย underguard ตัวนี้เป็นกันแคร้งนะครับ ยาวตั้งแต่ข้างหน้าเลย ยัน transfer เลย อ่า แล้วเรามีสองอย่างด้วย มีแบบเหล็กกับอลูมิเนียม
อันไหนดีกว่ากัน
อันไหนดีกว่ากัน มันดีคนละอย่าง
อ่า
อ่า เหล็กดีครับ แต่ข้อเสียคืออาจจะมีน้ำหนักนิดนึง
อ่า
อ่า ราคาจับต้องได้
อ่า
อ่า
อลูมิเนียม
อลูมิเนียมก็ดีอีก
อืม
ดีคือเบา
อ่า
นะครับ น้ำหนักเบา ข้อเสียคืออะไรรู้ไหม
อ่า อ่า
แพง <laughs> ข้อเสียราคาจะสูงนิดนึงนะครับ แต่ผมว่า ชาว Raptor หรือคนขับ Raptor เนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีซีเรียสเรื่องราคา นะครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าจริงๆกับการที่เราใส่เข้าไป อ่า มันเป็นป้องกันอย่างดีเลยล่ะ อ่า แล้วก็สวยงามด้วยที่สำคัญ อ่า
ข้อเสียมีอะไรบ้างครับ
อืม ไม่มีนะข้อเสีย ข้อเสียคือต้องเสียตังค์แหละอย่างว่า
อ๋อแล้วสมมุติถ้าเอ่อลูกค้าจะ
อ่า
service ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่า ข้อนี้คำถามดีครับ
อ่า
ในการ service นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ปัญหาอีกเช่นเคย
อ่า
อ่า ถอดน็อตสี่ตัวครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยม
อ่า
สี่ตัว ครับ แล้วก็ยกฝาตัวนี้ขึ้นออกมาได้เลย อ่า ช่องนี้จะเป็นช่องที่ใหญ่มาก
จะพอไหมสำหรับมืออ่ะ
โอ้โหเนี่ย เนี่ย
ค่อนข้างจะกว้าง
กว้างมาก นะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนช่อง service ช่องนี้ อ่า ถ่ายน้ำมันเครื่องสบาย
service ครั้งต่อไปง่าย
ง่ายแน่นอน จบ
วันนี้นะครับเรามีอะไรแบบแปลกๆอยากทดสอบเหมือนกัน สิ่งแรกเลยครับ ไอ้นี่แม่งกำลังวิจัยอยู่อาจารย์กำลังวิจัยอยู่แต่เราจะเอา งานงานกันแคร้งนะครับเป็นของอลูเป็นเป็นอลูนะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะครับค่อนข้างจะเขาเรียกว่าใครเขาจะบอกว่ามันค่อนข้างจะไม่แข็งแรงสู้งานเหล็กไม่ได้แต่วันนี้เราจะไปลองดูนะฮะแต่จะไม่บอกมันนะ ไม่บอกอาจารย์ ให้มันวิจัยไปก่อนแต่จะไม่บอก อยากรู้อย่างเดียวว่าจะแข็งแรงแล้วทนทานทนมือทนตีนไหวไหม สำหรับคือจริงๆเราเราอยากทดลองนะทดลองให้ให้ดูว่าใส่ในรถเนี่ยแล้วก็ไปวิ่งแต่คันนี้รถมันสูงอะเราจะทดลองไม่ได้เลยเดี๋ยวไปรอดูความขั้นตอนการทดลองของผมนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมฮะว่าในสิ่งที่เราได้บอกไปแล้วเนี่ย ว่าวันนี้เราจะทดสอบยังไง ไม่เหมือนใครแน่นอน ต้องรีบๆนะเดี๋ยวอาจารย์มาเดี๋ยวอาจารย์มาเดี๋ยวมันด่าเอาเดี๋ยวไปรอชมมาเลยครับ เล่นอะไรแปลกๆไม่รู้วันนี้ครับเอาของแพงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในร้านนะครับมาลองทดสอบกันเป็นกันแคร้งอลูมิเนียมนะครับ นี่เอาของแพงมาลองเลย พร้อมไหมพี่
พร้อมครับ
นี่รีบครับมารีบทดสอบกันเดี๋ยวอาจารย์จะมาเดี๋ยวมันรู้ว่าเราเล่นอะไรไปรอชมกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ยของซื้อของขาย
เฮ้ย
พังพังพัง โอ้ย
กูเอามาทดสอบ
พี่บอย เอามาเขาด้วยเหรอ โอ้ยตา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 ย
นี่กูเอามาทดสอบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
เฮ้ย
อันเนี้ยกู
ไอ้นี่มีเนียมเนี่ย
เออกูเอาอลูมิเนียมมา
ตายแล้วแม่ง
ราคาขายเท่าไหร่
จะสองเก้าหมื่นเก้ากว่า เก็บใส่รถมึงเองเลยอันเนี้ย
นี่ นี่เดี๋ยวเรามารอลุ้นดู
ตาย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 
ว่าจะทะลุไหม
อืม
มึงว่าทะลุไหม
แม่งเสียดายของอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยของมันต้องเราทดลองเดี๋ยวมึงว่าทะลุไหม มึงว่าทะลุไหม
ขาทะลุไปยัง
เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
โอ้พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
อ้าวนู่นพี่บอยเป็นคนนำ
โอ้ โหมึงเกตที่เขาเรียบหมดเลยเนี่ยเหี้ยเป็นไรไหมเนี่ยเอาไป
เฮ้ย
จะเอาไปขายได้ไหมเนี่ยมึง
มึงไม่ต้องขายคือเราทดลองให้ลูกค้าดูดิเขาถามว่ามันแข็งแรงแค่ไหนอ่ะ
อืมแต่รถจริงๆมันก็ไม่ได้เทสอย่างนี้นะ
เอาเฮ้ยก็เราถึงบอกว่ารถ
ฮะ
RAPTER มันสูงเราไม่มีโอกาสที่จะไป test แบบนี้ไง
อืม
เราก็เลยต้องมาเลือกเอาแบบนี้
มึงเอามีเนียมมาเลย
เอานี่
ไม่เอาเหล็กมาล่ะ
เฮ้ยเราต้องลองจากของแพงที่สุดก่อนดิ
โอเคโอเค
ใช่ไหมพี่บอย
แล้วแต่มึงอันนี้
นั่งมาเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
มันดีครับ
มันดีใช่ไหมนี่ safety พร้อมนะ
พร้อมครับ
เป็นไงมึง
ไม่ได้อะไรไม่ปรึกษาเลย
มึงบอกให้กูทดลอง
ไม่ได้ทดลองอย่างนี้ให้ไปใส่รถแล้ววิ่งดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วรถกูจะไปเสยที่ไหนเดี๋ยวกูลองล้างให้ดูก่อนลองล้างดูก่อน
อ่ะ อื
งานนี้มีมีหักตังค์ มีหักตังค์คนนี้ก่อน คนนี้คนนี้สักสิบเปอร์เซ็นต์คนนู้น สักเก้าสิบเลย
<laughs> นี่ คือต้องบอกว่ารูพวกนี้มันเป็นรูเดิมมันเป็นรูเดิมไม่ได้ทะลุนะฮะไม่ได้ทะลุเดี๋ยวเราลองล้างดูก่อนนี่ เป็นไง
เฮ้ยที่มันไม่เป็นไรจริงๆเว้ย
เป็นไรไหม
เออไม่มีบิดไม่มีอะไรเลย
เออ
เออว่ะ
นี่แหละ ที่กูบอกว่าคนทดลองแบบอื่นอ่ะ
อืม
มันก็จะไม่เห็น
ไอ้สีอาจจะต้องมีบ้างนะพูดถึง
ใช่เป็นเรื่องปกติ
แต่ไม่บุกไม่อะไรเลยนะ
ใช่
อย่างนี้เกียร์เราก็ต้องปลอดภัยดิ
ใช่
นะเกียร์เราอ่างน้ำมันเครื่องเราก็ต้องปลอดภัยดิ
ไงโอ
เออ้ กูจะชมมึงหรือกูจะด่ามึงดีเนี่ยหมดคำจะพูดแล้ว
มึง มึงต้องชมดิเหี้ย้มึงบอกว่ามึงคิดเลยเป็นไงกูคิดเลยแล้วเป็นไง
โอ เวลากูคิดเองดีกว่าเหี้ยเสียของ
เวลาลูกพี่ตังค์เยอะ
โอ้โห เออ
เป็นไงถือว่า
อืมใช้ได้ใช้ได้
คือคือต้องบอกว่าถ้าเหล็กอ่ะเราก็มองว่ามันแข็งแรงแล้ว
อ่า
อ่าถ้าเป็นอลูเนี่ยเจอของจริงเป็นไง
อืมอันนี้มันหนาห้ามิลนะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลองล้างแล้วก็ใส่ดูนะฮะ
เกือบทำหงายท้องเหมือนกันแหละครับ
ดี
เกือบหงายท้องเหมือนกันใช่ไหม
พี่พี่ออกพี่ไม่บอกพี่หยุดแล้วพี่หยุดแล้วพี่ออกตัวใหม่ผมก็หรือว่าจอดแล้วอะครับ
นี่ ต้องต้องบอกเลยครับว่า
เดี๋ยวเอาอ่ะ
งาน งานอลู
งานอลู
งานอลูเนี่ยเอ่อที่เราใส่ใส่เนี่ย
อืม
เริ่มต้นราคาที่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาท
อ่าแล้วเป็นถ้าเป็นงานเหล็กอะแปดพันเก้านะ
งานเหล็กอะ แปดพันเก้า อืม
อ่าแล้วก็ตัวเนี้ย
หรือว่ามึงหรือว่ามึงจะเบิกงานเหล็กมาให้กูทดลองอีก
ไม่แล้วพอแล้ว
เดี๋ยวกูจะทดลองกับน้ำนะ
อลูมิเนียมผ่านอะ
อ่ะ
อลูมิเนียมมันมันแข็งแรงผ่านเหล็กก็ต้องผ่านแล้วแต่ราคาเหล็กมันจะต่ำกว่านะ
โอเคนะ
อืม
ถือว่าเป็นไง
หรือว่าเสียของไปหนึ่งชิ้น
เสียยี่อะไรของมันใช้งานได้ของมันต้องเอาไว้กันแข็งมันเอาไว้รูด
<laughs> อ่ะตามใจมึง
อ่ะโอเคถ้าว่าคลิปคลิปนี้นะครับก็ใครอยากได้เรามีการทดลองให้แล้วครับถือว่าตอบโจทย์ว่ามันใช้งานได้จริงแล้วก็เหนียวแน่นนึบ
ของมึงแล้ว อืม
บวกกับน้ำหนักคนบวกกับสิ่งของก็ถือว่าโอเคครับฝากติดตามนะครับใครชอบ เอ่อคลิปแบบนี้นะครับฝากติดตาม เจ เอฟ ได้เลยนะครับหรือว่าสนใจเบอร์โทรติดต่อ
ครับศูนย์แปดสี่
อ่า
หนึ่งสี่สี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ
เป็นอะไรมึงต้องบอกเบอร์กูมึงไม่บอกเบอร์มึง
<laughs> จำเบอร์ตัวเองไม่ได้
เออแล้วเบอร์มึงอ่ะ
เออ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้า
อ่า อ่ะ
ฝากร้านด้วยนะครับ เจ เอฟ Auto Thai นะครับอยู่บางเลนนครปฐมนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่
เราต้องมาเก็บรายละเอียดครับ เราทำแผลไว้ มารอดูครับว่า มันจะเป็นรอยเยอะไหม ขอน้ำหน่อยครับ นี่ เป็นไงฮะ นี่ คือต้องบอกว่าไอ้รอยเล็กๆน้อยๆครับรอยที่มันเป็นรอยถูๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ นะฮะ สิ่งที่สำคัญคือมันแข็งแรงแล้วมันไม่ทะลุเนี่ยก็ถือว่าผ่านแล้วนะ ในความรู้สึกผมผมว่าโอเคฮะ ไม่โดนด่าแล้ว